I see the light inside your eyes. You make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love.
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ROVstory กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นคีร่าในตำแหน่งของ jungle นะครับ อันนี้ก็กดมา 2 คนกับคาเฟนี่ อันนี้เป็นคลิปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับซีซั่น15 อันนี้เป็นคลิปที่ดองไว้นานมากนะครับ ก็อย่างที่บอกไปในคอมเมนต์นะครับว่าอันนี้เป็น 9 คลิปสุดท้ายก่อนที่จะปิดช่องนะครับ ก็ไม่ได้ปิดก็ปล่อยไว้นะครับ ต้องงดทำไปก่อน เพราะว่า เวลามีน้อยนะครับ กว่าจะอัดคลิป ตัดต่อ render กินเวลานานเกินไปนะครับ แล้วก็เกมเนี่ยผมก็ต้องลด เพราะว่าจะสอบเข้ามหาลัยแล้วนะครับ ก็อาจจะสอบไม่ได้ ตอนนี้ก็ ROV ผมก็ได้ถอนการติดตั้งออกจากเครื่องโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เล่นอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นคลิปดองนะครับ ก็เลยเอามาพากย์แล้วก็รีบตัดต่อแล้วก็รีบลงให้ เสร็จนะครับ จะได้ไม่มีอะไรค้างคา ก็มาสอนเล่นคีร่านะครับ คีร่าก็เป็น ต้องบอกก่อนว่ารหัสผมเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวแล้วนะ ตัวที่จะเล่นบ่อยๆ มันก็มีคีร่า มีเพน มีรันดอร์อะไรวนๆแถวนี้นะครับ เวลาไต่ rank ก็ตัวไม่ค่อยหลากหลายนะครับ เพราะว่าเป็นรหัสสายฟรี วิธีการเล่น skill 1 skill 2แล้วก็ตีตีตี แล้วก็รอผีเข้าสิง skill 1ของคีร่าเนี่ยก็คือคีร่าจะกระโดดไปข้างหน้า แล้วก็ เปลี่ยนการโจมตีของคีร่าให้คีร่ามันตีเป็นเวท ส่วน skill 2เนี่ยทำให้คีร่าตีเป็นระยะไกลนะครับ แล้วก็การโจมตี3ครั้งต่อไปจะตีเร็วขึ้น ก็ combo กันนะครับ skill 1เปลี่ยนเป็นเวท skill 2ตีไกล แล้วก็ skill 1เนี่ยมันจะทิ้งผีไว้ด้วย อย่างที่เห็นนะครับ ผีเนี่ยมันจะพุ่ง มี2แบบ ถ้าคีร่าใช้ skill 1ล็อกหัวโดนคนเนี่ยผีจะพุ่งหาคนคนนั้น แต่ถ้าคีร่าใช้ skill 1ล็อกหัวไม่โดนคนเนี่ยผีมันจะพุ่งเข้าหาคีร่าแล้วก็จะสร้าง 30% damage ที่ทำได้นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆเนาะ ส่วน passive ก็คีร่ามีเวทแวมไพร์ 20% แล้วก็การโจมตีของคีร่าที่เป็นกายภาพเนี่ย มันจะแรงตามเวท ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องออกของตีกายภาพ ก็คือออกของเวทไปเลยคีร่ามันก็ตีกายภาพแรงนะครับ เป็น passive ของมัน นี่ฮะวิธีการฟาร์ม skill 1 skill 2ตีตีตี แล้วก็รอ creep เข้าสิง damage จากผีเนี่ยมันนับ damage ทุกอย่างที่คีร่าทำนะครับ จาก punish ก็ถือว่าเป็น damage นะ ดังนั้นเนี่ยตอนที่ผมฟาร์ม blue buff ครั้งแรกเนี่ยก็เลยกด punish เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันนับ damage ทั้งหมด คีร่ามันเป็น assassin ที่เก่งนะครับมันแรงมันไม่อ่อนลงเหมือนซิลในช่วง late game ถ้าซิลเนี่ย late game ก็จะเห็นเลยครับว่ามันฆ่าใครไม่ตายซิลตอน late game นะ แต่คีร่าเนี่ย late game มันก็ยังแรงเหมือนเดิมเพียงแค่มันต้องใช้ของนิดหนึ่งถึงจะเห็นผล ถ้าไม่มีของเลยเนี่ยก็อาจจะเอาใครไม่ตายอาจจะ solo queue ใครไม่ได้นะครับแต่ว่าพอได้เจาะเวท อันนี้ก็จะเริ่มเห็นว่ามันสามารถ solo queue carry กับ mage ได้แล้ว แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ulti ของคีร่าก็ทำให้คีร่าเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็วิ่งทะลุกำแพง อันนี้ผมเห็นฉีกับมาหลอกบวกกันอยู่นะครับก็เลยไปช่วยเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราอะ solo queue มาหลอกไม่ได้แต่ว่ามีฉีคอยเติม damage เนี่ยมันอาจจะ solo queue ได้นะครับ เนี่ยเมื่อกี้จะเห็นว่าผีของผมเนี่ยวิ่งไปตามมาหลอกนะครับเป็นผลจากการที่ผมใช้ skill หนึ่งกระโดดแล้วก็เกาะหัวมาหลอกโดน มันหนามากเลยนะครับมาหลอก ตอนนี้เราอาจจะยังตีมันไม่ตายนะครับต้องรอเราได้เจาะเวทก่อนพอเราได้เจาะเวทStar of Nu เป็นชิ้นที่3เนี่ยเราจะฆ่าใครก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปก่อน นี่เราฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนบวกไป อันนี้ผมเห็นว่าเลือดมัน low นะครับก็เลยไปดูหน่อยเพราะว่าเผื่อจะฆ่าได้ เนี่ย1 2ตีตี เราไม่มี ulti นะครับก็เลยตามไวโอเลตไม่ทัน คีร่าข้อเสียของมันก็คือ เวลามันจะเข้า fight เนี่ยเข้า fight ได้เฉพาะตอนมันมี ulti นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มี ulti เนี่ยมันก็ได้แค่เดินแบบนี้ครับมันก็ไปเติม fight ไม่ได้ไปล้วงใครไม่ได้ ก็ต้องรอ ulti เท่านั้นถึงจะทำงานได้นะครับคีร่า ก็เป็นข้อเสีย เดี๋ยวผมจะฆ่าไวโอเลตนะครับ แล้วก็วิ่งตามครับ1 2ตีตี ก็หัวไม่โดนก็ต้องตีสดนะครับ ชิ้นแรกเราจะขึ้นเป็น Star of Nu เลยนะครับ จะได้ตีทุกคนเข้า บางคนจะขึ้นเป็น Evil Secret นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องมาเปลี่ยนของในช่วง late game อีกทีก็คือเราใช้เป็น Star of Nu ไปเลย มันก็ให้ damage มันให้ความแรงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับบางคนบอกว่าออกเป็น Evil Secret เนี่ยจะตี carry ได้แรงกว่า มันก็แรงกว่านิดเดียวครับ Star of Nu กับ Evil Secret ก็ทำให้เราตี carry ตายเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าออกเป็น Star of Nu เราจะตีแทงได้ด้วยก็คือออกเป็น Star of Nu ดีกว่า ผมก็เลยออกเป็น Star of Nu เป็นชิ้นที่3นะครับ
Make me feel like I'm awake. I don't know why you make
อันนี้เราไปช่วยล่างไม่ทันแล้วนะครับ
I'm okay.
ก็มาฟาร์มก่อน
I wanna take a breath.
ค่อยๆฟาร์มไปครับ skill 1 skill 2แล้วก็ตี อันนี้เริ่มแรงแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ skill 2ก็สามารถฆ่า creep เด็กได้แล้ว ผีเราก็เริ่มแรงแล้วนะครับ แต่ว่าเอามาหลอกยังไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ มาหลอกมันแข็งจริงๆต้องรอเราได้ Star of Mu ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปฆ่ามาหลอก แต่ในวง fight เนี่ยเวลา fight กันเราก็อยู่แล้วครับเป็น assassin มันก็ไม่โดดใส่แทงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราออกมาเผื่อช่วยเติม damage เพื่อน บางทีเพื่อนลุมแทงเนี่ยเราก็ไปเติม damage ได้แทงมันก็เจ็บๆนะครับ ก็ไม่ได้ออก Star of Mu มาเพื่อล้วงแทง แต่แค่ให้มันตีเข้านะครับ ลืมบอกอีกอย่างนึงครับ skill หนึ่งของคีร่าเมื่อกี้จะเห็นว่ามันมีการดึงไวโอเลตมาด้วยเล็กน้อย อันนี้ลืมพูดไปเพราะว่าผม อย่างที่บอกไปว่าหลังจากลบเกมก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลยก็ลืมบ้างนะครับ skill หนึ่งเนี่ย นอกจากมันเกาะหัวแล้วล็อกเป้าแล้วมันยังดึงเป้าหมายเล็กน้อยด้วยนะครับ อันนี้ไฮยาเตะอยู่นะครับเราก็ ulti เข้าไปรู้ไฮยาเตะ แต่ว่าโดนแกลกแทน เราเริ่มแรงแล้วนะครับ จะเห็นว่าเราเอาแกลกเริ่มเจ็บแล้ว โอเคได้ไฮยาเตะไปด้วยนะครับ combo ของคีร่าเนี่ย combo ที่ดีที่สุดก็ skill 1 skill 2ตีตีตีแล้วก็รอผีเข้าสิง combo ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ชิ้นต่อมาก็จะขึ้นเป็นดาบ Spellhander เลยนะครับ จะทำให้เราวิ่งเร็ว ตีบวกความเสียหายเวทออกมาด้วยนิดหนึ่ง แล้วก็ตีเร็วนะครับ ก็เหมาะกับคีร่านะครับ เป็นป่าก็อย่าลืมกลับมาฟาร์มนะครับ บวกไม่ได้แล้ว ulti ไม่มีแล้วเราก็กลับมาฟาร์มก่อน นะครับ อย่าลืมว่าเราเป็นฟาร์ม ต้องไม่ลืมที่จะฟาร์มนะครับ ตอนนี้เกมเรานำด้วยนะครับ ก็เลยเล่นชิวๆไป อันนี้ถ้าใครเล่น carry ก็สามารถมา tag เอา EXP เอาเงินจากป่าได้นะครับ เพื่อให้ carry เกิดด้วย อันนี้ผมเล็งไวโอเลตนะครับ แล้วก็บุกเข้าไป แล้วก็เอาไวโอเลตหรือไม่ก็นาตาญาเนี่ย 1 2ตีตีตี โอเค ตอนนี้เราก็ฆ่าเขาไปได้3คนนะครับ ก็ผมจะดันป้อมกลางนะครับ เพราะว่า creep เข้าป้อมกลางแล้วเดี๋ยวเราดันป้อมกลางนะครับ
Make me shine like a star in the sky. I'm okay.
ลืมพูดไปอีกเรื่องคือ skill 2ของคีร่าเนี่ยทำให้คีร่าเป็นอมตะด้วย อันนี้ผีของผมเอาไวโอเลตไม่ตรงนะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่าผีมันตามไปสิงไวโอเลตแล้วแต่ว่าเลือดมันเหลือเยอะไปนะครับ ก็เลยไม่ตาย หลังจากได้ดาบServant Hander นะครับเราก็จะขึ้นเป็น Diadem มงกุฎนะครับเป็นชิ้นต่อไปบอกเลยว่าเราจะแรงมากๆนะครับ เอาใครก็ตาย เดี๋ยวเราเอามังกรเสร็จแล้วเราค่อยไปช่วยฉีนะครับ นี่ครับมาหลอกก็เจ็บนะครับมาหลอกก็ทน damage เราไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้เราวิ่งตามนาตันยาเลยนะครับจะตามไปล้วงมัน
My mind like a bottle of wine.
นี่ครับ ulti ของคีร่าทำให้คีร่าเป็นอมตะนะครับ ผมเลยสามารถหลบการดูดแล้วก็หลบการฉีกได้
When I kiss you at night,
อันนี้เกือบจะเท่แล้วครับแต่ว่าโดนดึงกลับมาก็เลยตายเลยนะครับ
Wanna take a breath, I'm falling in love.
คีร่ามันก็เป็น assassin ที่ครบเครื่องนะมี skill วิ่งมี stun มี CC มีอมตะมีเวทแวมไพร์ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็ late game ไม่อ่อนลงด้วยนะครับถึงแม้มันจะไม่ใช่ตัวต้นเกม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวต้นเกมเนี่ยแต่ว่า damage ต้นเกมมันก็จัดว่าพอได้อยู่ แล้วก็ late game เนี่ยก็โคตรแรง คีร่ามันแพ้ตัวอะไรถ้าให้เท่าที่ผมเล่นมานะครับ คีร่าแพ้ตัวจับอย่างเช่นอารัมหรืออเลสเตอร์อันนี้จะแพ้มากๆเลยก็ทุกตัวก็แพ้ตัวจับอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่งที่คีร่าแพ้ก็คือแพ้อเลน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราไปล้วงในอเลนมันกระโดดเกาะหัวเราแค่เนี้ย มันก็หลบทุก damage แล้ว แล้วก็เวลาอเลนมันลงมามันก็ล็อกขาเราแล้วก็ตีเราต่อได้นะครับดังนั้นคีร่าเนี่ยแพ้อเลน จริงๆมันก็ ไม่เชิงว่าแพ้นะครับแต่ว่าลิกเตอร์เนี่ยก็ไม่แพ้คีร่าเพราะว่าเวลาคีร่าไปล้วงในลิกเตอร์มันสามารถกด retaliate ได้ นี่เราฆ่าแกรกได้เลยนะครับเรามีเจาะเกราะใหญ่มีอะไรแล้ว แกรกมันก็หนานะครับ ผมตีไม่ค่อยเข้าเลย จริงๆถ้าผมหันไปสู้เมื่อกี้อาจจะได้ก็ได้นะครับแต่ว่า ผมกลัวครับกลัวมันจะไม่ได้ เพราะว่า2ตัวเมื่อกี้มันก็ไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ น่าจะหันไปสู้นะครับเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับสู้ไม่ได้เราก็กลับมาฟาร์มก่อน
I see the light inside your eyes, you make me feel like
คีร่ามันเป็นตัวที่ ไม่ค่อยได้ใช้ mana เท่าไหร่นะครับเท่าที่ดูมานี่ก็เป็นตัวที่เล่นประหยัด mana
me shine like a star in the sky.
อันนี้ผมเล็ง carry นะครับเล็งไวโอเลตนาตันยาหรือไม่ก็ไฮยาเตะ แต่ว่าเอาไม่ได้สักตัวนะครับ
In love, I'm falling in love.
อันนี้เราเกือบตายนะครับ ก็ให้เพื่อนจัดการไป คาเฟนี่ ได้ยิงฟรีนะครับก็เลยฆ่ารัวๆฝั่งเขาเหลือคนเดียว อันนี้ไม่น่าจะจบได้นะครับเพราะว่า creep เราจะหมดแล้ว โอเคครับไม่มีคนกัน ได้ป้อม หลังจากได้ป้อมเสร็จเราก็ ให้ไปทำ wave นะครับไปทำ wave creep ตรงไหนที่ creep มันไม่เข้าเนี่ยก็ไปดันให้ creep มันเข้า จะเห็นว่าเลือดผมเด้งแรงมากนะครับ เป็น เวทนำพา 20% ก็ดูเลือดแรง มากๆนะครับ เนี่ยไม่ทันกลับบ้านเลือดจะ ครึ่งหลอดอีกแล้วนะครับ แค่ตี creep กองเดียว ชิ้นที่6เนี่ยเราออกเป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่น่าจะออกตัดฮิวมาหรอกนะครับ จะออกเป็นสมุดเวทหรือว่าจะออกเป็นก่อเกิดก็ได้ แล้วแต่ความชอบ แต่ตัดฮิวอันนี้ไม่คุ้มนะครับ อันนี้ก็จำไม่ได้นะครับ ว่าคิดอะไรอยู่ก็ออกตัดฮิวมา จำได้ว่าขายทิ้งนะครับ ก็ตัดฮิวออกมาก็ไม่ได้ใช้ 1 2 ตีตีตี คีร่ามันก็เป็นอีกตัวที่เอาป้อมได้แรงนะครับ เพราะว่า1เปลี่ยนทำให้มันตีเป็นเวท แล้วก็2ทำให้ตีเร็วแล้วก็ตีไกล นี่ฮะ late game แรงมากนะครับ ไม่มีใครยืนไหวหรอกนะครับ damage ของคีร่าถ้า skill 1โดนใครเนี่ยคนนั้นตาย 100% นะครับ ไม่มีโอกาสรอดเลย ยกเว้นมี skill เป็นอมตะนะครับ แบบพวกลิกเตอร์หรืออาเลนที่กระโดดหลบ ulti ได้ ถ้าเรา skill 1ทับหัว mage ทับหัว carry โดนเนี่ยยังไงก็ตายนะครับ ทอยก็เอาไม่อยู่นะครับซิลเนี่ยซิลมันแพ้ทอยซิลมัน damage เบามากเลยบางที carry ออกทอยมาซิลก็เอาไม่ตายแล้วนะครับ แต่ว่าคีร่าเนี่ยทอยเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่จริงๆนะครับ carry ออกทอยกับไกอาหรือว่าออกทอย2อันเนี่ยเอาไม่อยู่ damage มันแรงนะครับ ก็เป็นความเสียเปรียบของซิลแต่ว่าซิลมันเป็นตัวต้นเกม late game มันก็เลยต้องอ่อนนะครับ น่าจะแบบนี้ ตอนนี้ก็เหลือแค่ขึ้นบ้านเขาให้ได้นะครับ ก็ดัน creep หรือไม่ก็ดักฆ่า อันนี้ผมเล็ง ผมหาไวโอเลตนะครับว่าไวโอเลตอยู่ไหน เดี๋ยวเราเอานาตาญาก่อนนะครับ เพราะเอาไวโอเลตไม่ถึง โอเคได้นาตาญาแล้วครับ นี่ครับ แกลก็เจ็บนะครับ โดน damage เรา แกลก็ยืนไม่อยู่ เพราะว่าเรามีเจาะใหญ่ เหลือฮายาเตะกับไวโอเลตกันบ้าน2คน ยังไงก็กันไม่ได้นะครับ เนี่ยคาเฟนี่ฉีด เอาไปคนละนัดครับ ก็จบบ้านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Don't leave me alone.